วันนี้เดินทางไกลถึงอำเภอน้ำโสมค่ะ ออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอด พร้อมกับการเยี่ยมชมสวนเงาะของเกษตรกรที่นี่ ที่อำเภอน้ำโสมปลูกพืชเศรษฐกิจให้ผลดีหลายชนิด โดยเฉพาะเงาะโรงเรียน คุณตาส่งโคตรสมบัติเจ้าของสวนวัย เจ็ดสิบหก ปีคนนี้ ทดลองปลูกเงาะกว่า สองร้อยห้าสิบ ต้นในเนื้อที่ เก้า ไร่ ด้วยความขยันภาคเพียร เงาะเหล่านี้ถูกคุณตาดูแลอย่างดี โดยหาบน้ำจากบ่อขึ้นมารด จนเงาะสามารถเติบโตให้ผลผลิตได้จนถึงทุกวันนี้เป็นเวลา ยี่สิบสอง ปีแล้ว
เห็นว่าสมัยที่กินลำบากคือบ่หาบน้ำ
ครับหาบน้ำมันมีน้ำ นี่น้ำสางอยู่นี่แหละอยู่ใต้ของหาเนี่ยก็เลยตักน้ำสางนี่แหละหาบหด หดปีปีแรกได้หดอ่ะปีสองมายังค่อยเอาหาเครื่องมาดึงซอย เครื่องดูดน้ำไม่ได้ห่วย
ดีใจบ่ครับที่เฮ็ดสำเร็จ
โอ้ดีใจหลาย ดีใจมากๆเลยครับ ดีใจถ้าว่าชีวิตเจ้าของนี่ คุ้มค่าแล้วนะ ว่าลูกหลานก็คือสิอนาคตของของเห็นตัวอย่างแล้วเขาคือสิ สบายใจเขาจะเฮ็ดเป็นแล้วละ
คุณตาบอกว่าเงาะที่ปลูกเป็นเงาะโรงเรียนพันธุ์ดี ผนวกกับดินที่ดีของน้ำโสมทำให้เงาะได้รสชาติที่ดี รสหวาน เม็ดกร่อน เนื้อแน่น ไม่เยิ้มมือ เป็นที่ต้องการของลูกค้า
สิมีคอนเซปต์แบบใดเนี่ยปีนี้ ก็เลยว่าก็อยากเปิดสวนอยู่นะครับเพราะว่าเงาะมันก็สิได้สุก แดงเต็มที่นะเพราะว่าช่วงระยะนี้มันก็เพิ่งสุกนะครับเนาะคุยกันแล้วว่าบัตรกับประมาณร้อยบาทนะครับบัตรร้อยบาทแล้วที่นี่คือให้กินฟรี นะครับ ผลไม้ในสวนนี่คือกินฟรีเบิดนะครับแต่ว่าคือกับเฮาก็สิได้เงาะ กลับบ้านไปคือหนึ่งกิโลถ้าเกินหนึ่งกิโลถ้าเอาสองกิโลสามกิโลเฮาก็เขียคิดเป็นเงินนะครับก็ ขึ้นลงตามราคาท้องตลาดครับ
โดยเงาะในสวนเริ่มทยอยสุกบ้างแล้ว จึงได้ชวนลูกหลานทำกิจกรรมสำหรับนักท่องเที่ยว ที่เดินทางมาเที่ยวสวน คือนักท่องเที่ยวสามารถเก็บเงาะในสวนรับประทานกันแบบบุฟเฟ่ต์อิ่มไม่อั้น แถมได้เงาะห่อกลับบ้านไปคนละหนึ่งกิโลกรัม ในราคาเข้าชมสวนเพียงหนึ่งร้อยบาท
พี่ๆน้องๆญาติๆหลายๆหมู่ๆพวกเด้อมา สดมาซอยมาส้มสวนนี่เด้อกินมะเงาะแซ่บๆหวานๆ มะเงาะสวนนี่มันแซ่บดีแม่ซ้อมแม่ซีมลองเบิ่งเด้อเงาะอำเภอน้ำโสมตำบลน้ำโสมบ้านน้ำโปดมาโลดน้ำทางมามาสดมาซอยมาส้มสวนส้มหยังซอยแหน่มาเบิ่งดูตัวอย่างให้จะก็ไปปลูกนั่นไปปลูกกับมาตอนเอามาเฮ็ดเอา เท่านี้ตัวเนาะ
ทีมข่าวของเราได้เที่ยวสวนนี้แล้ว ขอบอกเลยว่าเพลินมากๆ และอยากให้ทุกคนได้มีโอกาสชิมรสชาติอร่อยๆของเงาะน้ำโสม และมาเป็นกำลังใจให้คุณตาเกษตรกรคนขยันของอำเภอน้ำโสม ซึ่งรอรับนักท่องเที่ยวทุกคนด้วยความเต็มใจค่ะ